เริ่มต้นวันนะคะ ก็ประมาณแบบเกือบจะบ่ายโมงแล้วนะคะ เราก็มากินข้าวเที่ยงที่นี่นะคะ หลังจากเช็คเอาท์เนาะ อันนี้เป็นร้านดังที่กวยหลินนะคะ เขาจะขึ้นชื่อเรื่องของเอ่อห่านย่างนะคะ เราก็มาลองดูเนาะ แต่เรารู้สึกว่าส่วนตัวเรากินแบบนี้บ่อยนะคะ ที่ฮ่องกงก็เลยไม่ได้ว้าวเท่าไหร่เนาะ จากนั้นนะคะเราก็เรียกรถนะคะมาที่หยางโชวนะคะ มาถึงโรงแรมใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงเนาะ จะบอกว่าค่ารถนะคะ ในระยะทางที่แบบว่าไกลนะทุกคนเกือบจะประมาณ เก้าสิบ กิโลอะ คือค่ารถถูกมาก รู้สึกว่าเป็นข้อดีของการใช้รถไฟฟ้าเลยนะคะ เพราะว่าไปไหนมาไหนก็คือจ่ายค่ารถถูกมาก หลังจากที่เรานะคะผิดหวังกับโรงแรมแรกนะคะ ที่แบบว่าไม่ตรงปกนะทุกคนเราก็จองโรงแรมนี้นะคะ คืนละประมาณ สี่ร้อย เหรียญฮ่องกงนะคะ ทุกคน อันนี้คือวิวภูเขาแบบตะโกนเลยจริงๆนะคะเขาก็จะเช่ารถมอไซค์กันนะคะ เพราะว่าดูจากแผนที่อะมันค่อนข้างกว้างนะทุกคนหรือจะเรียกรถก็สะดวกนะ แต่ว่าวันนี้นะคะเรามาก็จะแบบเย็นๆแล้วเราก็เลยรู้สึกว่าเราจะไม่เช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ เราก็เรียกรถมาที่คาเฟ่นี้นะคะ ดูคนมารอดูพระอาทิตย์ตก แต่ว่าเราจะยังไม่ดูพระอาทิตย์ตกตรงนี้นะคะ อันนี้ก็คือเรามาดูวิวเฉยๆเนาะ คือแบบมันล้อมรอบไปด้วยภูเขา มันแบบสวยมากๆนะคะ กล้องเก็บความสวยได้ไม่หมดนะทุกคน คือแบบใครมากุ้ยหลินนะคะ ก็แนะนำให้มาเช็คอินคาเฟ่นี้นะหลังจากนั้นนะคะ เราก็นั่งรถนะคะไปที่มันน่าจะเป็นเหมือนกับทางเข้า National Park อะไรประมาณนี้นะทุกคนเราไม่แน่ใจจริงๆนะคะ คลิปนี้ไม่ค่อยมีความรู้อะไรนะคะ ก็เป็นการแชร์การท่องเที่ยวของเราเฉยๆเนาะ แล้วเราก็เช่ามอเตอร์ไซค์นะคะ เพราะว่าบริเวณเนี้ยมันกว้างมากทุกคน นักท่องเที่ยวมานะคะ ส่วนมากเขาก็จะเช่ามอเตอร์ไซค์ขี่กัน จุดเช็คอินสวยๆหลายที่ก็จะอยู่บริเวณนี้หมดเลย คือต้องเช่ามอไซค์ขี่นะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาแวะห้างนะคะ ซึ่งเป็นห้างเปิดใหม่ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ skip มาที่แบบกลับมาที่โรงแรมเลยละกันเนาะ ก็มากินหลอซีฝัน เป็นหนึ่งในเมนูโปรดนะคะของกุ้งนะคะ หลอซีฝันนะ แล้วก็นะคะจากนั้นนะคะ เราก็เดินมาแบบว่าแถวตลาดตอนกลางคืนนะคะ อยู่ใกล้โรงแรมเราเนาะหาอะไรกินนิดหน่อย คือแบบเดินผ่านร้านคุณป้าคนนี้นะคะ คือแบบกลิ่นหอมมาก มันเป็นแบบข้าวเหนียวทรงเครื่องอะทุกคนที่แบบเขาจะใส่พวกแบบว่าต้นหอมแล้วก็ถั่วนะคะแล้วก็จะเพิ่มแบบน้ำพริกใส่นะคะ ให้มันมีความเผ็ดนิดนึง ซึ่งมันแบบว่าอร่อยเข้ากันไปหมดเลยอะคืออร่อยกว่าที่คิดไว้อีกอาหารนะ ถ้าสมมติว่ามี สิบ ร้านก็จะมีประมาณ เจ็ด ร้านที่ขายของคล้ายๆกัน แล้วเราก็มาหาของหวานกินก่อนจะกลับโรงแรมกันนะ คือแบบต้องตบท้ายด้วยของหวานตลอด จำเมนูไม่ได้นะนั่นแหละเออคือแบบเป็นเผือกแล้วก็มีมะม่วงนะคะเข้ากันมาก อันนี้ก็จะเป็นไข่ขาวผสมกับนมนะคะ ต้องแบบทิ้งไว้ประมาณ สาม นาทีมั้งประมาณนี้นะคะ ก็จะกลายเป็นพุดดิ้งแบบนี้อร่อยเหมือนกัน เสร็จแล้วเนาะแล้วก็เอ่อไปซื้ออันนี้เป็นบาร์บีคิวนะคะ รอบาร์บีคิวนานมากนะคะ ซื้อบาร์บีคิวกลับโรงแรมกัน เพราะว่าพรุ่งนี้นะคะเราต้องตื่นเช้ามากๆ